ยังนำเจ้าหน้าที่ขึ้นไปได้
คุณทิพย์อยากฝากอะไรถึงคนลาวบ้างไหมครับคุณทิพย์
อยากพูดอะไรบ้างไหมคะ
เขาเขาเข้าใจเราผิดหรือยังไงฮะพี่ทิพย์
ก็ต้องผิดอะแหละ
อืม อยากจะยังไงฮะ
อยากชี้แจงกับเขาไหมคะว่าเออเราก็โดนโกงนะอะไรอย่างนี้
ก็คือแรกๆ เราก็ไม่ได้โกงเขาไง เพราะว่าที่เราหลบมานี่คือเราไม่ปลอดภัยไง
อ๋อ
แต่เราไม่กล้ามาอยู่ที่นั่นเหรอฮะ
ใช่เพราะเขาขู่ทำร้ายจะทำร้ายเรา
อืมอืม
เรามาอยู่ที่ไทยนานหรือยังคะ
เดี๋ยวขอไม่ตอบแล้วกัน
คุณทิพย์ยืนยันไหมคะ
ยืนยันความบริสุทธิ์ไหมคะพี่
ทำทำไมเราทำไมเราถึงกล้าให้ดอกเบี้ยเอ่อสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งที่ที่ผ่านมามันก็คือเคยมีการล้มละลาย เพราะว่าการให้ดอกเบี้ยสูงมาแล้ว
เราเราเราไม่ได้โกงใครใช่ไหมพี่
ใช่ไหมคะพี่เราไม่ได้
ทองที่เราขายเรา
ใช่ไหม
ไม่มีหน้าร้านใช่ไหมครับ
คือข่าวเขาขายของเขาจริงทั้งนั้นเลย
อะไรที่มันไม่จริงเรา
เงินทั้งหมดมันออกมามันเอาไม่ได้หรอ มันเอาไม่ได้หรอวะ
สี่สี่ร้อยล้านเป็นเงินทิปเหรอฮะ มันมันมันไม่มี
มันเป็นเงินไม่มีจริงเหรอหรือเป็นการกล่าวอ้างทำไมเขาถึงกล่าวหาเราอย่างนั้นเราโดนแกล้งเหรอฮะ
แล้วเราโดนแอดมินโกงจริงไหมที่แฟนบอก
อันนี้มีมูล
อืมอืม
แอดมินนี่เป็นคนรู้จักเราไหมเป็นญาติพี่น้องไหม
คนใกล้ชิดสนิทกันไหม
เป็นคนใกล้ชิดกัน
เหมือนโดนหักหลังอย่างนี้เหรอ
อืม
แต่เราแจ้งความไปแล้วเนาะ
ก็มีเราเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มาที่ไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
อยากจะชี้แจงอะไร
อยากชี้แจงอะไรไหม
ได้เลยเอาพูดได้เลยฝากถึงคนเราได้เลยที่แจ้งความเรา
ก็ก็ฝากถึงคนลาวทั้งทุกทุกคนที่มาแจ้งความเนาะก็คือเงินทั้งหมดที่ว่าเอามาน่ะบ่มีบ่มีมูลความจริงคือต้องเทียบกับความจริงว่าเขาเอามาได้โบ เงินขนาดนั้น 400 ล้านบาท มันเป็นจำนวนขนาดใดและมันเงินดอลลาร์จำนวนขนาดใดแล้วเขามาเพียงเท่านี้เขาสามารถแบกมาได้ว่า ก็คือมันแบกมาบ่ได้อยู่แล้ว แล้ววันนี้การโอนเงินเขาโอนเงินน่ะข้ามประเทศครั้งหนึ่งน่ะเขาต้องมีเอกสารมีการยั่งยืนอย่างแดงเขาถึงโอนข้ามได้
อืมอืม
มันเป็นไปบ่ได้อยู่แล้ว
เงินจำนวนมูลค่านั้นก็คือไม่มีจริงเหรอครับ
มันบ่มีจริง มันบ่มีจริง
เขาคิดไปเองหรือว่าไง
เขาเขียนไปเอง
แล้วเงินที่เขาฝากฝากเราไว้
เขาใส่ข่าวไปเอง
ที่เขาฝากฝากเราไว้นี่คือมันมันประมาณเท่าไหร่ตัวเลขที่แท้จริงอะครับ
มันก็ไม่ มันก็บ่แบบว่าขนาดนั้น มันก็แค่แบบเป็นเงินหมุนเวียน เป็นแบบแต่ แต่ว่ามันบ่ได้ขนาดนั้น
เจ้าทิพย์แล้วแชร์เราล้มจริงไหม
โอ้มาหอคันนี้ก็ล้มแล้วแหละ
ล้มมาแหละ
มันล้มแล้วแหละ ล้มแล้วแหละ
คือเราพอเรารู้ล้มเราก็เลยหนีมาไทย
ไม่ไม่
แล้วมาไทยทำไม
เอามาไทยคือเราจะมาแบบมาเคลียร์ว่า เออแบบเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่มันเกิดขึ้นเพราะอย่าง
คือตั้งตั้งหลักก่อน
เพราะว่า ตั้งหลักว่าเออ ถ้าเขาอยู่หั่นหะนะเขาบ่ปลอดภัยหนึ่งมีคนขู่จะทำร้ายเขา
อืม
สองมาก็คือ วันที่เขาข้ามมาคือคนเฝ้าหน้าบ้านจะทำร้ายนู่นนี่นั่นคือแบบสารพัดก็เลยโอเค
เออ
เราหลบก่อน
เราตั้งหลักนานไปไหมพี่พ่อที่มาแต่นิดเดียว
เพราะว่าถ้าวันที่เรามา เราไม่คิดว่ามันจะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไง
อืม
เราไม่คิดจะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเรากลับไปคือมันอันตรายไง
อืม
เราก็แบบเอออยู่นี่ก่อนตั้งหลักก่อน หาหลักฐานหาอะไรทุกอย่างว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
ครับ
อืม
ว่าเออมันเป็นแบบนี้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 ไหม
เดี๋ยวเราต้องถูกส่งตัวกลับแล้ว คือตอนนี้พร้อมที่จะชี้แจงหรือว่าเตรียมที่จะชี้แจงให้เขาเข้าใจได้ทั้งหมดแล้วหรือยัง
พร้อมแล้ว
ทางลาวเขาว่าเพื่อนเนี่ยขี้โกงหอบเงินเขาหนีแมนบอ
มันหอมมาบ่ได้อยู่แล้ว มัน
เออ
ได้โกงเขาบอ
มันบ่ได้โกงไผว่าเฮาบ่ได้เอาหยังมาเฮาบ่ได้เอาของไผมาเลย
แล้วมันไม่มีเงินจำนวนนั้นจริง
มันบ่มี
เอาแล้วเขาบอกเงินหมุนเข้าไปในแบบโอ้โหมากมายมหาศาล
โอ้ยพี่
พร้อมสิรับผิดชอบบอที่นี่
ไผจะเว้าอย่างมันก็เว้าได้
เออ
ไผจะเว้าอย่างมันก็เว้าในหมดคือทุกอย่างมันอุปโลกขึ้นมาในหมดทุกอย่าง
อืม
ถ้าพร้อมสิรับผิดชอบบอที่นี่
เขาพร้อมจะรับผิดชอบอยู่แล้ว
โอเค